เป็นคนหูผู้ดี
เออ
บ่คือลูกสาวคนข้างบ้าน
เอาลูกสาวคนข้างบ้านเป็นหยัง
สิบอกให้ฟัง
เออ
แม่นั่น อันซุมมีผัวน่ะ พ่อแต่ของเดียวหมดปีหมดชาติ
แม่นอยู่บ่
เขาหลายเนาะ
โอ้ ห่วงมูล
อดเอาซะก่อน
เออ
จังยายนี่ก็โสดได้นี่
ยายเป็นสาวโสดติ ผัวอยู่สถานีตำรวจ บ่แม่นตำรวจ บ่แม่นผู้กำกับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอบคุณคุณงานคณะเจ้าภาพอีกรอบหนึ่ง ให้โอกาสหมอลำอีสานนครศรีมาเป็นมหรสพในค่ำคืนวันนี้ครับแฟนๆ
หัวแฟนว่าจังได
ครับ
สำหรับผลงานนะกล จัดอยู่ที่ไหนคะพี่โอลีฟ
จัดอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นครับผม อยู่ที่ฮอลล์เซ็นทรัลชั้น 5 ครับ
แม่นแล้วค่ะพี่น้อง
ภายในงานเนี่ยมีอีสานนครศรี
มีอย่างอีกคะ
แล้วก็มี
สาวน้อยเพชรบ้าน
ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อ